นี้เราก็จะมาคุยกันกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าออยล์เป็นอาหารเสริมที่บำรุงสุขภาพที่มีองค์ประกอบของน้ำมันคาโนล่า น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว แล้วก็สารสกัดจากข้าว ปกติแล้วไขมันในร่างกายของเราก็จะมีไขมันอยู่ 2 กลุ่ม ก็คือเป็นกรดไขมันอิ่มตัวกับกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว ตัวกรดไขมันที่อิ่มตัวก็จะเป็นกรดไขมันที่ได้จากพวกสัตว์ต่างๆ ก็อย่างเช่นพวก น้ำมันหมู น้ำมันวัว น้ำมันไก่อะไรพวกนี้หรือว่าแม้กระทั่งพวกกะทิจากมะพร้าว พวกนี้ก็จะเป็นพวกกรดไขมันที่อิ่มตัว การที่ร่างกายของเราทานอาหารที่มีกรดไขมันอิ่มตัวที่สูงๆ ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเก็บสะสมไขมันที่ไม่ดีทำให้หลอดเลือดเต็มไปด้วยไขมันเกาะเกาะเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือด ดังนั้นเราก็ควรจะหันมาบริโภคกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว ซึ่งตัวกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนี่ยเขาจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไม่ทำให้ตัวคอเลสเตอรอลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ช่วยจัดการกับตัวไขมันตัวร้ายให้ลดน้อยลง กระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยมี HDL เป็นคอเลสเตอรอลตัวดี ช่วยในเรื่องของการจัดการกับคอเลสเตอรอลตัวร้าย ไขมันตัวเลวเนี่ยคือ LDL เป็นไขมันที่ไม่ดี พวกไขมันอิ่มตัวสูงๆ ปิ้งย่าง พวกย่างเนย พวกไขมันติดมัน เบคอนต่างๆ หรือแม้กระทั่งการทานอาหารหวาน ชานมไข่มุก แป้ง โดนัท อาหารที่เป็นพวกแป้งเยอะๆ น้ำตาลสูงๆ ถามว่าทำไมการทานอาหารหวานถึงทำให้ไขมันเยอะขึ้นในหลอดเลือดได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินของหวานเนี่ย พอเรากินเข้ามาปุ๊บร่างกายของเราก็จะย่อยใช่ไหมให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคสก่อน จากนั้นพอน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นมากๆเนี่ย ร่างกายของเราก็จะหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนเข้ามาช่วยในการจัดการน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในภาวะที่ปกติ พออินซูลินของเราหลั่งเข้ามาสักระยะหนึ่งเนี่ย อินซูลินของเราก็จะนำน้ำตาลกลูโคสไปเก็บที่ตับในรูปของไกลโคเจน แต่ถ้ามันเหลือ ตับก็จะไปเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นไขมัน เก็บสะสมตามช่องท้อง หรือว่าตามอวัยวะต่างๆของร่างกายของเราได้ วันนี้เราจะมาทำการทดลองผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ก็คือเบต้าออยล์การทดลองเราก็จะมีบีกเกอร์อยู่ทั้งหมด 3 ใบ บีกเกอร์ใบแรกก็คือเป็นบีกเกอร์ที่มีน้ำมันสัตว์ ก็คือเป็นไขมันจากสัตว์ ก็คือตัวนี้เป็นน้ำมันหมูเป็นมาจากเบคอน ตัวที่ 2 ก็คือเป็นบีกเกอร์ที่เราจะใส่น้ำแล้วก็หยดน้ำมันหมูลงไปประมาณ 15-20 หยด บีกเกอร์ที่ 3 ก็จะเป็นบีกเกอร์ที่ใส่น้ำเหมือนกัน แล้วก็หยดน้ำมันหมูลงไป 15-20 หยด แล้วก็จะมี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าออยล์ในบีกเกอร์ที่ 3 ใส่เข้าไปด้วย เริ่มต้นเราจะทดลองด้วยการ เทน้ำลงไปที่ระดับ 50 ml ทั้ง2บีกเกอร์เลย จากนั้นเราใช้ dropper ที่สะอาดดูดในส่วนของไขมันสัตว์ อันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะเขย่านิดนึง เนี่ยหยดขึ้นมาแล้วก็หยดลงไป สังเกตว่าระดับของไขมันเนี่ยก็จะแตกตัวเป็นหยดเล็กๆนะ17 18 19 20 แล้วก็จะใส่เหมือนกันเลย17 18 19 20 จากนั้นเราจะใช้ปลายช้อนคน ใช้ช้อนคนเดียวกันได้นะครับว่าอันนี้ทั้งสองตัวนี้ตัวเงื่อนไขในเดียวกันก็คือน้ำกับไขมันอยู่เราใช้ตัวเดียวกันได้เลย ต่อไปนะเราก็จะมีการนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าออยล์ใส่ลงไปในบีกเกอร์ที่ 3 ซึ่งบีกเกอร์ตัวนี้นะจะเป็นบีกเกอร์ ควบคุม ซึ่งจะไม่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าออยล์แต่บีกเกอร์นี้จะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าออยล์ใส่ลงไป เปรียบเสมือนว่านายกอไก่ไม่ได้ทานอาหารเสริมเบต้าออยล์นายขอไข่มีการทานอาหารเสริมเบต้าออยล์ดูซิว่าทั้งสองคนเนี้ยเขาจะมี อะไรเกิดขึ้นในร่างกายของเขาบ้าง
ซึ่งแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีซองน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ก็จะเป็นเบต้าออยล์แล้วก็จะมีเลขจดแจ้งอาหารทะเบียนอาหารอยู่ข้างหลังกล่องเนาะ
ถ้าบางคนอยู่ที่บ้านนะคะแบบว่าไม่อยากฉีกให้เสียเล็บนะครับบางคนทำเล็บก็ใช้กรรไกรตัดพอตัดออกมาแล้วนะตัวมีซองแล้วก็จะมีกันชื้นให้ด้วยนะหนึ่งแล้วก็จะมีตัวแผงฟอยล์ตัวแผงเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เบต้าออยล์แล้วก็ ต้องไม่ฉีกขาดนะอันนี้ถือว่าสมบูรณ์สามารถทานได้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหยดลงมาแบบนี้ก็ใช้ช้อนแล้วก็เช็ดทิชชู่ก่อน อันนี้คือช้อนที่เช็ดทิชชู่ออกแล้วแล้วก็สะอาดแล้วก็คน ให้เข้ากันนะคะเพื่อให้ไขมันจับกัน พอเวลาเขาจับกันเรียบร้อยแล้วเขาจะมี การ เหมือนกับ รวมมันเหมือนกับเป็น bubble น่ารักน่ารักของไขมันรวมกันเดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะด้วยการนำทั้งสองบีกเกอร์ไปเข้าตู้เย็นแล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่เรานำทั้งสองบีกเกอร์ไปเข้าตู้เย็นเพื่อทดสอบการแข็งตัวนะของไขมัน ปรากฏว่าบีกเกอร์ที่ไม่ได้มีส่วนผสมของตัวเบต้าออยล์ก็จะแข็งตัวเป็นแพแบบนี้เลย แข็งตัวเป็นแพแบบนี้เลย เป็นก้อนเป็นแพแข็งแบบนี้เลย ส่วน ตัว บีกเกอร์ที่มี ส่วนผสมของเบต้าออยล์
มันไปช่วยเจือจางและละลายตัวของไขมันจากหมู ซึ่งจำลองจากหลอดเลือด ไขมันนี้เกาะตามหลอดเลือด สารสำคัญจากเบต้าออยล์นะครับ จะช่วยละลายไขมันที่เกาะผนังเส้นเลือดเนี่ยให้หลุดออกจากผนังหลอดเลือดทำให้ไม่กีดขวางเลือดจะไหลเวียนได้ตามปกติครับ
แสดงว่า ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าออยล์เนี่ย จะมีสารสำคัญที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของการจัดการไขมันที่ไม่ดีได้